จบลงด้วยดีครับ มหากาพย์ดราม่าของครูเต้ยอภิวัฒน์กับขนมศศิกานต์ ประเด็นในเรื่องของค่าเลี้ยงดูบุตรครับ ซึ่งล่าสุดทนายพัฒน์ทนายความของขนมศศิกานต์ได้ออกมาสรุปผลของคดีวันนี้ดังนี้ครับ 1. มารดายินยอมให้บิดารับรองบุตรทั้งสองได้ตามกฎหมาย 2. ให้มารดาเป็นฝ่ายใช้อำนาจปกครองบุตรทั้งสองแต่เพียงผู้เดียว แต่ไม่ตัดสิทธิบิดามาเยี่ยมเยียนได้ตามความเหมาะสม 3. บิดายอมชำระค่าเลี้ยงดูบุตรทั้งสองแบบเหมาจ่าย ไม่ต้องมีใบเสร็จให้มารดาเป็นเงิน 10 ล้านบาท โดยผ่อนชำระเดือนละไม่น้อยกว่า 30,000 บาท ให้เสร็จสิ้นภายใน 20 ปี นอกนั้นมารดาเป็นฝ่ายรับผิดชอบ 4. ทั้งสองฝ่ายจะไม่โพสต์หรือเขียนข้อความสื่อถึงกัน เพื่อให้อีกฝ่ายได้รับความเสียหาย หากฝ่าฝืนปรับ 50,000 บาทต่อครั้ง ขอให้ทุกคนมีความสุข ทางด้านของขนมศศิกานต์ได้ออกมาแชร์โพสต์ของทนายพัฒน์ออกไปพร้อมกับระบุข้อความว่า ตามนี้นะคะ ขอบคุณพี่ทนายพัฒน์มากๆค่ะ ขณะที่ครูเต้ยได้ออกมาโพสต์บอกว่าผ่านไปได้ด้วยดีที่เหลือทำเพื่อความสุขของเด็กๆ งานนี้ก็ไม่วายมีชาวเน็ตออกมาแซะจนครูเต้ยต้องออกมาโพสต์ฟาดไปบอกว่าเขาจบกันแล้วศาลก็ตัดสินแล้ว คนนอกทำไมไม่จบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปกติผมก็โดนด่าอยู่แล้ว ตอนนี้ผมดีใจแล้ว ได้เจอลูกอย่างถูกต้อง ขอแค่นี้ครับ ค่อยๆเซ้าด่าลาแน่เด้อครับ